ตะวันฉายสามสิบเจอที่ไหนนะครับ
โรงเบียร์เยอรมันครับ
โรงเบียร์เยอรมันนะครับพี่จอนโกหกผมไม่ได้สองอืมสองแล้ว
น้อยไปสองอะ
บอสองจอบลูครับผู้ใดดิ การอยากอยากตอบอยู่ใช่ไหมเนาะ
บางที บางทีเพื่อนๆหรือแฟนคลับอะไรที่ทักมาแบบเป็นร้อยเลยเงี้ยผมไม่ได้ตอบใครก็ขอโทษด้วยครับเพราะว่ามัน
ดีใจไหม
ดีใจครับผม
ดูทีวีเนาะ
โอ้ยดูทีวีเลย
มาได้ไงไม่รู้ครับผม
มาเซ็นอะไรไม่รู้
มามาเอาทำไมไม่ไปไหนเลยกัน ไปเสร็จไม่ไปไหนเลย
ทำงานครับ
อ่ะ
งานเยอะมากครับ
ไม่เห็นหน้าลืมกันเลยพี่น้องเอาตากล้องไปฝั่งโน้นหน่อย มีแต่คนถามมาว่าพี่กันไปไหน
งานเยอะมากครับงานเยอะ
พี่กันลืมพี่หลองก็เหรอ
ทำงานเยอะมากครับ งานเยอะมาก
ไม่รู้คนเชียร์เขาตะโกนคอเจ็บแตกฝั่งโน้นตะโกน ซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลแล้วก็ ไปวันหลอพี่ไอ้ตะวันฉายตะวันฉายมองเต็มเขามองเต็ม
มองไหม
มองพี่ดิ
เขาจะลุมเอานะ
ไม่สน
อ๋อ
มองผมใครก็ได้อย่ามาเชียร์ดังใส่ผม
ตะวันตะวันฉายชนะนะเปีย
เป็นตะวันฉายนะโล่งเว้ย แต่ก็ลืมผมแล้วพี่น้องลืมผมแล้วไปใกล้หน่อยตากล้องครับ ลืมผมแล้ว
นวดให้ทุกไฟ
เออ
ไปแล้วก็นวดดูแลทุกอย่าง
ดูแลทุกอย่างนวดให้ ก็ดีใจกับน้องนะครับเพิ่งเจอต่อยเสร็จไม่ไปไหนถ่ายงานอย่างเดียว
งานเยอะ
ได้ข่าวว่าจะต่อสัญญาด้วยนะ
สัญญาแล้ว
สัญญาไอ้ที่ว่าไอ้น้องแฟนแฟนตะวันฉาย
พี่เหรอยัง ยังยังไม่รู้ครับดูก่อน
ไม่ ไม่เขาบอกว่าเผื่อวันฉลองไอ้ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
งานเยอะมากตอนนี้งานเยอะมาก
เอาเอาไปด้วยเอาไปเอาไปเดินตามได้ไหม
เดินตามอ่ะ
เดินตามกันได้ไหม
ก็เดินตามขับรถให้ก็เอาไปเดือนละห้าหมื่น
เดี๋ยวละหมื่น เบิกก่อนได้ไหม ขับรถให้อย่างเดียวเดือนละห้าหมื่นนะครับ ขับรถให้เดือนละห้าหมื่นนะครับ มีแต่คนบอกว่าตะวันฉายให้เนื้อพี่ยังเขาต่อยเสร็จเขาลืมพี่แล้วมั้ง
ลืมไม่ลืม
แล้วแต่เขาจะลืมไม่ลืม
เชื่อไหม ต่อยมาสามสิบไปแล้วแกพูดนะแต่แกไม่เอานะแกไม่เคยเอาผมเลยนะเพราะเพราะอันนี้คือจะพูดให้ฟังว่า
อ่ะ อ่ะ
วันนี้ที่พี่ขอนะขอวันนี้คือว่าพี่ไม่ได้ขอ พี่หยอกเล่น
ไม่ถ้าเขาให้ก็เอาครับ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะมีของขวัญให้หรือเปล่าหลังวันเกิดอ่ะ
มีมีมีสัญญาแล้วสัญญาแล้ว การอย่าหลงเพื่อนอย่าไปหลงคนนะเต้ย
อมของหวานสาวห้องแหลกูอมบัวบัวมุนมั่งหลงมั่งหลงหลงมั่งหลง เออมันต้องดาวดีใจหน่อยดีใจกันหน่อยวันนั้นไม่ได้ไปเชียร์
เอาซอยจุกกิโลเต้ย
ครับ
ซอยจุกกิโล
ดีใจไหม
ดีใจครับผม
ดูทีวีเนาะ
โอ้ยดูทีวีเลยเอามาดู
ก็รู้ โอเคกัน
เออส่งส่งส่งไว้ตูตี้ให้ผมเลยอย่างนี้ไง การตอบไหมการตอบไหม
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวให้
กลิ่นตัวหอมมาก
ไป
กลิ่นตัวหอมหอม
การกินปลายจริงนะ กินปลาย
ตากล้องไปใกล้หน่อย เฮ้ยเดี๋ยว ต้องมาดูว่าต้องพิสูจน์ดูว่า ใช้งานหรือเปล่าตั้งแต่ต่อยเสร็จวันวันไหนเนาะต่อยวันไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนชกนะ
สามวันแล้วสามวันแล้ว
วันที่รายการใหญ่ยี่สิบสองวันนี้วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอุ้ยมันจะเหลือไหมเดี๋ยวนะ
นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วก็จับชีพจรโกหกผมไม่ได้สอง อืมสองเดียว
น้อยไปสองอะ
บอสองจะบลูกับผู้ใดดิ แต่ไม่รู้ว่ากับใครบ้างนะ
วันนี้ทำงาน
ได้ได้ได้ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ไหมวันนี้อ๋อกินนิดหน่อยนิดหน่อยนี่ดูใช่ไหมนิดหน่อย นิดนึงแต่ไม่กินเยอะ
ครับ
อ๋อโอ้ยัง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 ไม่เท่าไหร่ไม่เกินสองเพราะว่าหำยังตรงๆอยู่นะเพราะยังตรงๆอยู่เพราะท่านได้เสียน้ำไปใส่ นี่ยอดมวยดีใจกับน้องผมค่าตัวไฟหน้าก็สิบล้านยี่สิบล้าน
ครับครับ
ไฟนี้เท่าไหร่แปดนะ ยอด
ขอขอถ่ายรูปไปหนึ่ง
ได้ถ่ายรูปตะวันฉายสามสิบเจอที่ไหนนะครับ
โรงเบียร์เยอรมันครับ
ลงเบียร์เยอรมันนะครับอืม
แล้วได้เห็นซ้ายนภาแน่นอนเมื่อเบียร์หมดไปสองเหยือก
เห็นตะวัน เอ่อเห็นตะวันฉายแน่นอน
เห็น
ดีใจกับน้องนะครับไม่ได้ไปไหนชกมวยเสร็จไม่ได้ไปไหน
ทำงานทำงาน
ทำงานอย่างเดียวเก็บเงินเก็บทอง ไว้นี่ก็สิบล้าน ดีใจน้ำชนะวะดีใจด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจซุปเปอร์บอลนะครับผมแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแต่ก็ให้กำลังใจดีใจกับตะวันฉายน้องผมครับผมสุดยอด แล้วว่าจะยืมสองหมื่นได้ไหม ยืมยืมเงินสองหมื่นได้ไหม
สำหรับพี่หลองก็ได้เสมอแล้ว
เป็นยังไงแสงมณีมือคิดซ้ายแสงมณีคนละเรื่องครับผมเดี๋ยว อันนี้คืออะไรครับตะวันฉาย
อันนี้คือ ไอ จี ครับคน
คนทักมาเท่าไหร่นะ
เป็นร้อยครับแล้วก็คือว่าเราแฟนคลับเราแล้วก็เพื่อนเราเนี่ยนะครับแต่แต่ผมตอบไม่หมด
เป็นร้อย อ๋อเฉพาะไอจีนะ
ไอ จี แล้วก็
ไอ
ไลน์
ไลน์นะพี่ลองเปิดทางไลน์หน่อย
ไลน์ก็เยอะ โอเคโอเค ไลน์ก็เยอะ
อุ้ยไลน์ดูเดี๋ยว
เยอะมาก
โอเคกันครับครับครับกันอยากอยากตอบอยู่ใช่ไหมเนาะ
ครับ บางที บางทีเพื่อนๆหรือแฟนคลับอะไรที่ทักมาแบบเป็นร้อยเลยเงี้ยผมไม่ได้ตอบใครก็ขอโทษด้วยครับเพราะว่ามันเครื่องมัน
เออ
error มันเยอะจริงเพราะว่าเพื่อนฝูงเยอะทักมาตอบไม่หมด
เออ ครับทั้งเฟซทั้งไลน์ด้วย
ไม่ได้ยิงหรืออะไรครับมันเยอะมากจริงผมขอบคุณมากครับ
อื ม ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นไลน์ทางไอจีเนาะ
ครับผมตอบไม่หมดจริงเยอะก็พยายามไล่ตอบอยู่ครับ
ครับครับ ครับผมขอบคุณครับน้องกันครับนี่น่ารักต่อยเสร็จไม่ไปไหนเนื้อก็จะได้กินไวๆนี้อยู่
พักยาวไหมเนี่ย
ทักเฟซทักไลน์ไม่เคยตอบผมเลย
ตอบไงอ่ะเยอะมากดูดิ
ผมทักเฟซทักไลน์หาแล้วทำไมไลน์ก็ทักไปไม่ตอบไลน์
เนี่ยไลน์สามพันกว่าตอบไงอ่ะ
ไลน์สามพันกว่าไม่ตอบเฟซล่ะ
เจอกันอยู่แล้วเจอกันทุกวันอยู่แล้ว
ต้องหรอก เจ๊